รู้หรือไม่ว่าโรคเบาหวานขึ้นตามีอาการอย่างไร สำหรับโรคเบาหวานนั้นถือได้ว่าเป็นโรคเด่นโรคดังที่ใครๆก็ต้องรู้จักครับหรือว่าคุ้นหูกันแทบทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งอาการป่วยของโรคเบาหวานหากเป็นแล้วไม่ได้ทำการรักษาแล้วก็อาจจะนำมาสู่ภาวะของเบาหวานขึ้นตาที่เสี่ยงต่ออาการตาบอดอย่างถาวรได้ครับแล้วก็ยังเสี่ยงต่อโรคอัมพฤกษ์อัมพาตอีกด้วยครับฉะนั้นสำหรับใครที่กำลังเผชิญกับโรคเบาหวานอยู่ก็อย่าได้ประมาทหรือนิ่งนอนใจกันอย่างเด็ดขาดนะครับควรหมั่นสังเกตอาการของตนเองตลอดเวลาโดยเฉพาะหากมีอาการที่เริ่มรู้สึกว่าดวงตาพร่ามัวมองเห็นไม่ชัดมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันหรืออาจจะมองเห็นภาพต่างๆมีลักษณะบิดเบี้ยวไปจากที่ควรจะเป็นหรือมีอาการมองเห็นภาพทับซ้อนกันตลอดไปจนภาวะการมองไม่เห็นอย่างเฉียบพลัน หรือนอกจากอาการเหล่านี้แล้วจุดสังเกตอื่นๆก็เช่นระดับน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกติมองเห็นหรือว่ามีจุดเลือดอยู่ที่บริเวณจอตาเริ่มมีอาการคันตามร่างกายมีอาการอ่อนเพลียหรือไม่มีเรี่ยวแรงรวมไปถึงรู้สึกหิวและกระหายน้ำบ่อยๆโดยผู้ที่มีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานขึ้นตาอาจจะมีอาการติดเชื้อโรคต่างๆได้ง่ายกว่าปกติด้วยนะครับแล้วก็มีอาการชาตามปลายมือหรือปลายเท้าซึ่งหากมีอาการเหล่านี้ขึ้นมาเมื่อไรให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นโรคเบาหวานขึ้นตาก็ได้ครับจะได้รีบไปให้แพทย์ตรวจวินิจฉัยได้อย่างทันท่วงทีเพื่อจะได้ทราบถึงสาเหตุอาการและวิธีการรักษาอย่างถูกต้องนั่นเองครับ